อยากเปลี่ยนเบอร์โทรว่ะเฮ้ยเอ้ย แต่โคตรมันเลยเนาะ แม่งมันมากอ่ะ โคตรมันอ่ะ มันจริงเว้ย โหจังหวะที่ผมเกือบหมดตัวผมขึ้นมาได้อ่ะไอ้เหี้ย77เบอร์ใครวะ777เนี่ย เบอร์คนรวยชวนเลย สวัสดีครับ
ฮัลโหลเดี๋ยวครับ
อันนี้ใครอ่ะ
ขายเท่าไหร่ครับ
อันนี้แก๊งไหนอ่ะ
เสาร์อาทิตย์ครับเสาร์
เสาร์อาทิตย์สนใจซื้อเท่าไหร่ครับ อ๋อเหี้ยใครโทรมาวะ04444ใครวะ04444อะไรอ่ะมึงจะโทรซ้อนกันทำไมเนี่ย ไอบอลนี่หว่า สนใจราคาเท่าไหร่ครับ
ฮัลโหลครับ ขายเท่าไหร่ครับลุงขาย
อันนี้สนใจราคาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ราคาเหมือนกันครับเลยมาถามครับ
ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าราคาแท็กมันขายกันเท่าไหร่เหมือนกันอ่ะ อันนี้ไหวเท่าไหร่เอาพูดมาดีกว่าไหวเท่าไหร่ผมจะได้คิดดูครับว่าไหวเท่าไหร่ อันนี้แท็กจูนนะ
จูนแล้วครับ
ใช่ใช่จูนลุงแม็กครับ
8M ครับแปด
8M ใช่ไหม เอา ขอ10ได้ไหมครับ
อ่าถ้า10ยังขอผ่านก่อนครับถ้า
9ได้ไหม9เพราะว่าผมซื้อมา8อ่ะผมขอกำไรล้านหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปซื้อ Tesla ไงถือว่าช่วยผมได้ไหมเสาร์อาทิตย์ ขอล้านหนึ่ง ก็คือ9ล้าน อันนี้จูนดีมากมาลองขับก่อนได้นะเดี๋ยวผมขับไปให้หาเดี๋ยวผมขับไปให้ดู
ขอ8.5ได้ไหมลุงครับเพราะว่าเงินมีจำกัด
โอ้ย 8.5 ช่วยผมเถอะตะกี้เนี่ยผมไปเล่นไพ่มาเสียกระเจ้าไปเนี่ยลองไปดูเดทใต้คาสิโนอ่ะผมแทงที2ล้านอ่ะผม ขอนิดนึงเถอะเดี๋ยวผมจะไปเล่นไพ่ต่ออันเนี้ยขายรถเพื่อไปเล่นพนันเลยนะ ได้ไหมได้ไหมช่วยเถอะช่วยกันเถอะนะ
อ่า ได้ครับได้ครับได้ครับ
อยู่ไหนเดี๋ยวผมไปหาส่งโลมาก็ได้ครับ
ได้ครับ
เฮียเทสลาใกล้ได้แล้วสัตว์ เมลอนขอโทษนะเดี๋ยวกูซื้อรถให้ใหม่ เดี๋ยวกูซื้อรถให้คัน วันนึงถามร่อนกัน เมลอน เม ลอน เมล่อ เฮียกูไปเขียนเมล่อไอสัตว์ไม่เป็นไรมันน่าจะเข้าใจ ไม่ใช่ผมเป็นคนที่หาเงินเก่งว่ะสัตว์เอ้ยโคตรเท่ว่ะคนที่อะไรเท่ที่ผ่าน ไอ้เหี้ยผมไปพลาดเสมอเว้ยไอ้เหี้ยเสมอแม่งคือไอ้เหี้ยเราเล่นไก่นั่นจนลืมที่จะแทงเจ้าอ่ะเข้าใจปะปกติผมจะแทงเจ้าทิ้งไว้ไอ้เหี้ยผมได้2-3 ล้านอ่ะคุยโคตรเสียดายเลยอ่ะไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ยแต่ช่างแม่งเหอะการพนันแม่งไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้แค่นั้นอะ เสียดายชิบหายเลยไม่อะไรอะ ไอ้เหี้ยลืมเสมอรู้ไงไม่เท่ารู้งี้อ่ะรู้งี้ รู้งี้น่าจะเลิกเล่นตั้งแต่12 ล้านแล้วไอ้เหี้ยจริงๆรู้งี้อ่ะ เนี่ยคือการพนันเว้ยที่อย่าไปเล่นเลยนะ ตะกี้ถ้าหมดตูดคือหมดไปแล้วนะหมดตูดอ่ะเข้าใจปะ โอ้ตอนวัด5 ล้านนะเสียวจริงเฮียวัด5 ล้านอะไม่มีอะไรจะเสียแล้ว แต่แม่งโคตรสนุกอะแบบว่า เราไม่ได้เติมกาชาแล้วแบบว่าเออแม่งเงินทุกบาทแม่ง เยอะอะมีค่าเสมออะ เราใช้ทิ้งไม่ได้อะ ไม่เหมือนแต่ก่อนอะ เสาร์อาทิตย์อยู่ไหนครับ เสาร์อาทิตย์ ลองไปขับลองขับเลยลองขับไปเดี๋ยวนั่งไปด้วยกัน
ครับ อ่า
นี่ไงลองขับ
ไม่เป็นจูลุงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ลองขับดูก่อนลองขับดูก่อน
อ๋อ
อันนี้น่าจะเป็น point เก่านะ
ถ้าจูถ้า อ๋อ
ลองขับดูก่อนดิลองขับดูก่อน
ขอลองนะ
เบรกดีเลี้ยวดี อันนี้น่าจะ7 point ด้วยซ้ำ คันนี้นะ
อ๋อ อันขอลองเข้ามือ
250อะถือว่าแรงมากแล้วนะครับ ไอ้บอลมันโทรมาหาทำไมวะมันโทรมาไม่รับ เออบอลว่าไง
เหรอ
ว่าไง
บอกครับลุงขายแท็กเหรอครับ
เออ
ผมซื้อ
เท่าไหร่
ขายเท่าไหร่อ่ะ
20 ล้าน
แต่เป็นผมแพงลุงแพง
มึงยาวเท่าไหร่อ่ะ
เอาดีเอาราคาสาระอันนี้ซื้อจริงไม่ได้ปั่น
เท่าไหร่มึงเอาเท่าไหร่
ถ้าราคาเอาราคาที่ลุงอยากขายอะไม่ปั่นอ่ะ
11 ล้าน
เท่าไหร่นะลุง
11 ล้าน
ได้ไหม10 ถ้วนเอาเลย
เอาดี
ถ้วนเอาเลย10 ถ้วนได้ไหม
ๆมึงหลอกล่อไหมเนี่ยมึงล่อซื้อไหมเนี่ย
ก็ซื้ออะไรก็ลุงหยิบกุญแจรถมาผมก็โอนเงินให้ลุงไง
ไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงต้องให้รถกูก่อนมึงต้องเอาเงินมาก่อนสิ
เอ้าลุงไปซื้อของเซเว่นลุงเอาแบบ
งั้นกู
ก่อนป่ะ
ไม่มีคนจะซื้อกูแล้วเนี่ยมีคนจะซื้อกู9 ล้านกูไม่เสี่ยงดีกว่ายอมขาดทุนล้านหนึ่งเนี่ยกูนั่งอยู่กับเขาเนี่ย
อยากได้เงินล้านหนึ่งอ่ะแล้วแต่รู้
อ่ะกูไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
แล้วแต่รู้แล้วลุงจะเสียใจกันนั่นแหละ
เออไม่เป็นไร รอไปขายไอ้บอลดูครับ ไอ้บอลมารับซื้อ10 ล้านอ่ะ
ได้ครับลุงขายเลย
เอาไหมไม่ผมไม่ผมไม่ขายมันผมไม่ขายมัน
เอาครับ อ๋อ
ผมยอมแต่ว่าผมขอ9.5 ล้านได้ไหม
ก็ลุงว่าแค่9 ล้านครับลุง
งั้นขอ9,200,000ขอต่อยอด200,000 200,000จริงๆ200,000ขอเหอะ200,000เองแค่ผม200,000ลองโทรไปถามไอ้บอลโอเคได้ครับ เลข119ครับ981
แป๊บนึงครับ0
119ครับ9,200,000
นี่ครับลุง
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ รถลุงเอาไปก็ได้ครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมเข้าไปพาพี่
โอเคได้ครับขอบคุณครับ ร่อนกูขอโทษแต่กูต้องไปจริงๆร่อนไม่ไหวแท็กใช้ไม่ได้ร่อน มันต้องไปที่เทสลาร่อนกูขอโทษจริงๆ ตอนนี้มีเท่าไหร่วะ เฮียมี17 ล้านสัตว์ เสาร์อาทิตย์เหรอชอบแท็กเออเสาร์อาทิตย์มันอยู่กับแท็กมานานไม่ชอบไม่แปลกหรอกเอาจริงๆอ่ะ ชอบไม่แปลก เทล่าเขียนไงเทล่าเขียนไงเทล่าเขียนไงวะ เทล่าไหนดีวะภาษาไทยดีวะเทล่า เออกูลืมเอากล่องซ่อมว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแถมกล่องซ่อมให้เขาไป200,000ไงมูลค่า200,000เมื่อกี้นี้ มีบริจาคเงินบ้างไหมครับ มีบริจาค
กระเป๋าแล้วครับกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไร
119 ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ พอมีเงินสดไหมครับไม่มีตังค์เติมน้ำมัน
เดี๋ยวผมกดให้ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
น่าจะเต็มถังพอดีครับ
ใจดีจัง โอเคขอบคุณครับ แค่ไทยคานขายเอาใครเอาไทยคาน
แบ่งพี่ได้นะน้อง
แล้วทำไมต้องแบ่งวะก็งง
นี่รถเขาไอ้เหี้ย อ๋อนี่มัน dark chat นี่หว่าที่มันเด้งตลอด ออกก่อน ออกไงวะ ไม่จะออกจาก dark chat นี้ยังไงอ่ะ กดอะไรอ่ะครับถึงจะออกได้อ่ะ ลบ dark chat อ่ะ อ๋อต้องปรับเป็นไอ้นี่ ยังไงต่อ
เนื้อย่างครับมีใครรับเนื้อย่างไหมครับ
ยังไงต่อครับ แล้วทำไงอ่ะ กดลงมา เลื่อนขวาอ๋อเนี่ยเจอละขอบคุณครับ
เนื้อย่างครับ
เฮ้ยเอา ขายเท่าไหร่
ครับ11,000ครับ
อะไรนะ
11,000ครับ
ขออันเดียว ให้ผมได้ไหมครับผมลำบากมากเลยไม่มีข้าวกิน ขอบคุณครับ
ครับ ครับพี่ ใครรับเนื้อย่างไหมครับพี่
เราจะไปหา Tesla จากหม่องไหนดีวะ ใครแบ็กบี Tesla บ้างวะไอ้เหี้ย เอ้ยคนเมื่อกี้มันขายออกแล้วเหรอวะหนึ่งนะมันชื่ออะไรวะ โอโม่เนี่ย น่าจะไปแล้วปะ ประมูลวันที่เท่าไหร่วะไอ้เหี้ยผมรอจกวันประมูลดีกว่าไหมรอจกหมายถึงแบบคนร้อนเงินอะผมว่าแม่งต้องมีว่ะ วันที่5ใช่ไหม อีก4วัน งั้นเราไม่รีบแล้วกันเอ้ยตอนนี้น่าจะซื้อได้เว้ยคนมันต้องการใช้เงิน ก่อนประมูลอ่ะจะเป็นของวันที่คนต้องการเงินเยอะที่สุดแก๊งอ่ะ ผมจะตามหา Tesla ได้ที่ไหนวะคนกี่คนวะเนี่ย300กว่า แอดมินครับเทสลาอันเนี้ยเขาไปไหนอะครับเห็นบ้างไหม
ไม่ทราบเลยครับ จอดนานนะครับ
ยำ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  ใครที่มันแบบรู้เยอะบ้างวะไอ้เทียทากะน่าจะรู้จักคนขับเทสลาอยู่มั้งเนี่ย เฮ้ยทากะ
ลุง
มึงรู้จักคนขับเทสลาบ้างปะ
ขับ Tesla เหรอครับน่าจะพวกฮุกซุนนะครับเห็นฮุกซุนขับเยอะอยู่
ฮกซุนคือแก๊งอะไรวะ
ฮุกซุนในแก๊งสูตรเทาตอนที่มันจับมือกับวาเลนครับลุง แต่น่าจะเป็นพวกฮุกซุนกับบีบี
โนโนโน โนมีเงินให้พี่บ้างปะ
หมดแล้ว
เอาดีพี่มีเงินเท่าไหร่
เนี่ยหมดกับคันเนี้ย
พี่มีเงินเท่าไหร่
ไม่มีแล้ว
ต้องมีสักบาทแหละ
ไม่มีมันเหลืออยู่900,000
500,000แล้วกันครับพี่
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ผมต้องการเงิน
โอ้ หัวข้ามก็โดนไปอีกล้านหนึ่ง
ก็นี่ไงขอนี่ไงผมจะไปซื้อของ119พี่ขอสัก800,000ได้ไหม
ฮะ ห้า
119
แปดเลยเหรอ
ก็700,000ก็ได้ ให้พี่เก็บไว้200,000
เรียกอะไรนะ
119ขอบคุณครับอ้าวเว้ยโห
ตัว ตัวเลย
เหลืออีกไม่เท่าไหร่ได้รอแล้วเทสลา ตำรวจ อันนี้ใครเนี่ย
คนขายกาแฟครับ
มีกาแฟขายไหมครับ
มีครับผม
แต่ผมมีเงินแค่500อ่ะมันซื้อได้ไหมครับ
โอ้โหน่าจะไม่ได้ครับ
โหแล้ว
เห็นคุ้นๆเหมือนแบบนี้เหมือนมี story อยู่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ผมมีเรื่องอยู่ครับ
<laughs> งั้นไม่ได้เลยครับ
เอาทำไมอ่ะ
ไม่ได้เขาห้ามไปนี่ครับห้าม support แก๊งที่มี story อยู่ห้ามติดอะไรเงี้ย
ใช่หรอ
ใช่แล้วครับ
คุณตำรวจครับ มันต้องกี่
ครับลุง
อ๋อเปล่าเปล่าครับไม่มีอะไรครับมันกี่คนถึงจะปล้นได้อะครับ
ปล้นเหรอลุง
ตำรวจต้องกี่คนถึงจะปล้นได้ครับ
15ครับ
15เหรอ
ลุงจะไปปล้นเหรอครับ
แล้วหมอกี่คนนะครับ
12
อ๋อตอนนี้ก็ปล้นไม่ได้
ครับลุงจะไปปล้นเหรอ
ไม่ได้ไปปล้นผมได้แค่ถามไม่เฉยครับว่าปล้นได้หรือเปล่า
อ๋อ แปลกๆนะครับเนี่ย
ไม่ได้แปลกๆมันไม่มีใครขายกาแฟผมไง
อ๋อไม่ได้จะไปปล้นแต่ก็จะไปเอากับเขาว่างั้นเถอะ
ใช่
อ๋อโอเคครับ